อีซี่พัท หลบได้ อู้ยแล่นรถเข้ามาในเมืองแม่งขี่ยากอีหลี เอาเข็มขัดมาคาดลูกถ้าจะนั่งข้างหน้าเข็มขัดมาคาดเลย เอามาเลยจะเดินลงยิ่งดึงดีๆดึงดีๆดึงมาดีๆ
การไปการเด้อ
หืม มันกว้างกว้างกว้าง เหมือนรถสี่ประตูเลยว่ะ
ลายนี้สวยปะ
ฮะ
ลายนี้สวยไหม
สวยสวย
เบาะลายนี้สวยไหม
สวย เห็นที่แรกสะดุดตาเลยเออ
เออเนียน
ว่างขอรออยู่เขาบอกว่ามาดูบ่อแล้วเขาว่าไอ้เขาบอกสั่งไปแล้วครับ เอากับว่าเห็นมันว่างอยู่เขาว่าน่าจะเป็นตัวนั้นแหละเขาว่า แม่นอีหลี
หรือแจ้งซื้อน้อยมั้ง
บอก เขาก็มีใบเสร็จใบนี่เขารับประกันสามปีพุ่นน่ะ
ฮะ
เขามีใบเสร็จใบหยังให้พร้อมใบรับรองรับประกันคุณภาพให้พร้อม
เออก็เขาออกใบเสร็จให้ค่ะเขาขอที่อยู่เขาอยู่
อืม
ก็มีใบรับประกันให้พร้อมพร้อมเป็นโค้งฉีดเขารับประกันเบิ่งแต่ราคามันสูงเป็นหยัง
อืม ไม่สูงหรอกพอดีหรอกสวยงาม ถ้าสิเฮ็ดต้องเฮ็ดมันจั่งซี้เลยรถบ่แม่นสิเฮ็ดกะโหลกกะลา
แหม
บอกแล้ว